พี่นัทคะ
ตั้งใจมาก
มาแบบว่า โทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคำถามเราสำคัญกว่า
อ่าฮะ
สมมตินะคะ
มาด้วยสำเนียงที่น่ากลัว
ไม่น่ากลัว
ครับ
สมมุติว่ามีคนสองคน
อืม
หน้าตาเหมือนกัน
อืม
คนแรกนะคะ จริงใจ น่ารักขี้อ้อน
จริงใจน่ารักขี้อ้อน
ชื่อน้องเอกับน้องบีขี้เล่นมีอารมณ์ขันนะคะ จะเลือกใคร
เดี๋ยวก่อนคนแรกจริงใจน่ารักขี้อ้อน
น่ารักขี้อ้อนน้องเอน้องเอน้องบีน้องบีจะเป็นขี้เล่น
ขี้เล่นมีอารมณ์ทำไมน้องบีมีคุณสมบัติสองอัน มันไม่เท่ากัน
อ๋อเหรอ จริงแล้วที่ว่าที่เขาเขียนมา
งั้นขอเอาน้องเอแล้วกันมีคุณสมบัติ มีสามอย่าง
ขี้เล่นสวยรวยอารมณ์ขัน
ขี้เล่นสวยรวยอารมณ์ขันเฮ้ยมีสี่แล้ว
ขี้เล่นสวยรวยอารมณ์ขัน
อ๋อรวยอารมณ์ขันนี่คืออันเดียวกัน
อ๋อขี้เล่นสวย
แล้วคนแรกไม่สวยอ่ะก็บอกว่าน่ารัก
อาจจะดูแบบคนนี้อาจแต่งตัวเก่งดูดี
อะไรอ่ะคนนึงแบบว่าเซ็กซี่ขี้เล่นคนแรกน้องเอเซ็กซี่ขี้เล่นจริงใจขี้อ้อนแบบลูกแมวเหมียว
อ๋อ
คนที่สองเป็นแบบว่า พี่นัททำ
เอาน้องเอครับเพราะว่ามีคำว่าจริงใจอยู่ในนั้น ไม่มีคำว่าจริงใจ
ชอบคนจริงใจ
เขาอาจจะขำขันไปกับหลายๆคนไงคบขำๆหลายคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
จริงจังไปไหนจริงจัง
แล้วอย่างนี้สาวมีสเปคเป็น
เป็นยังไง
คะ
นี่แหละครับต้องเป็นคนจริงใจเป็นคนจริงใจแล้วก็ต้องชอบเป็นคนชอบคนเก่งครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าต้องเรียนได้ A ทุกวิชาอะไรไม่ใช่แต่คือเป็นคนที่เก่ง ในอะไรสักอย่างในชีวิตอะอาจจะเก่งดนตรีเก่งกีฬาเก่งวาดรูปเก่งอะไรสักอย่าง
ต้องมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เจ๋งอะแล้วเราอยากเจ๋งอย่างเขาบ้างมันจะได้เราจะได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรดีๆในชีวิตของเราบ้าง
รีบๆเข้ามา
คราวนี้มาถึงคำถาม
พี่นัทเปิดแล้ว
คราวนี้มาถึงคำถามนี้กันบ้างดีกว่า
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
โลกเราเนี่ยร้อนมากๆเลยครับ
2012 ปีหน้า
โลกแตกเนี่ยแล้วเหลือพี่นัทรอดชีวิตอยู่คนเดียวนะฮะ
โลกแตกแต่นัทยังอยู่
ครับผม
นัทจะไปอยู่ไหนไหน
สมมติพี่นัทหนีทัน
หนีได้
ขึ้นยานอวกาศเป็นคนเดียวแบบแฟนคลับพี่นัทไปก่อนเลย
ให้เลือก3อย่าง
ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับพี่นัทในอนาคตแบบไม่มีใครเหลือแล้วบนโลกใบนี้พี่นัทเอาอะไร3อย่างเท่านั้นนะคะ
เอาเป็นสิ่งมีชีวิตได้ป่ะไม่ได้
ได้หมดเลย
ได้
เอาเหรอ
ได้3อย่าง
3อย่าง
เอาแฟนเราคนหนึ่งครับ ต้องมีแฟนแล้วไงตอนนั้น
ไหนนะป้องตัวเองมาก โอเค
ก็แฟนไปด้วยหนึ่งใช่ป่ะครับอีกสองอย่างเนาะ
ครับ
เอาเป็น กล้อง
ต้องถ่ายรูป
กล้อง
วิดีโอ
อ่า
วิดีโอ
แล้วอีกอันเป็นถ่าน
ทำไม
เข้าใจป่ะเพราะว่า
ถึงต้องมีกล้อง
กล้องนี้เราจะเอาไว้ถ่ายเรื่องราวของเราสองคนครับ
ครับ
ถ่ายไว้เผื่อว่าเพราะว่าสักวันหนึ่งเราก็จะตายจากไปใช่ป่ะแต่
เป็นอดัมไปอีฟเลย
ไม่พี่ต้อง
ว่ากล้องนี้มันจะยังอยู่
ไม่พี่ต้องผลิตทายาท
อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ผลิตทายาทก่อนเดี๋ยวไม่มีมนุษย์โลก
ไม่ แต่เนี่ยก็คือ อันนี้ไงแต่ทายาทเขาอาจจะแบบว่าพอเราตายจากไปเขาก็ไม่รู้จะอยู่กับใครอาจจะจำไม่ได้ว่าพ่อแม่เขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็เนี่ยถ่ายไว้ครับ
เออ
แล้วก็ทุกความทรงจำมันจะอยู่ในนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เผื่อบอกว่าถ้ามันหมดก็จะได้เติมถ่านแต่ว่าอันเนี้ยจะแบบว่า เอาไปให้แม้แต่ลูกหรือว่าชาวต่างดาวได้ดูว่าเนี่ยความรักของมนุษย์บนโลกเป็นยังไง
โอ้
นี่เหลือหลักฐานทิ้งไว้เพราะว่าโลกแตกไปแล้วมันไม่
แล้วพี่จะกินอะไรคะ พี่จะกินอะไรคะ
ไม่มีกิน
ก็รีบถ่ายให้เสร็จภายใน 2-3 วันแล้วก็ตาย
มีลูกได้ไง
ลืม
แล้วจะมีลูกได้
นี่นะคะ
ไง
แล้วลูกกินอะไรอ่ะ แล้วลูกจะกินอะไร
มันยังไม่ทันได้ท้อง
เอาอาหารไปมันก็อยู่ได้ไม่กี่วันอยู่แล้วไง
ลูกกินอะไร
แสดงว่าพี่นัทเป็นหนุ่มโรแมนติก
ยังไม่ทันมีลูก
โอเคโอเค
ความทรงจำอยู่ตลอดไปอาหารอยู่ไม่กี่วัน
สำคัญสำคัญกว่าอะไร
ทิ้งหลักฐานไว้
เออ
เราจะไปมองการใกล้กินแค่ไม่กี่วันรอดแค่ไม่กี่วันไม่ได้
ต้องทำเพื่อโลกด้วย
เราต้องให้เราคงอยู่ตลอดกาลในความทรงจำในภาพที่คนก็จะไปดูไปเรื่อย
ไม่แต่สิ่งที่แฟนคลับหวังเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะหนูตอบแทน
ๆอะไรเอ่ย
เอาแฟนคลับไปด้วย
คือแบบว่าพี่เนี่ยนะ แบบเป็นพี่ Nat ศักดาทรขนาดนี้ใช่ไหมพี่ต้องผลิตทายาทเยอะๆแหละ
เออใช่
เยอะเลยเหรอ
จริงต้อง
เยอะ
แบบทีเดียวขอแฝดแปดอะไรอย่าง
คือคนเรา
แฝดห้า
เงี้ย
มันตั้งท้องได้ปีละคนเองนะ
ไปเลย
แฝดแปดไงพี่แฝดแปด
แฝดห้า
ผู้หญิงไม่ตายเหรอครับ
ข่าวเมื่อเช้าแฝดห้า
แปด
โอ้โห
เริ่มน่ากลัว
เริ่มไร้สาระละพูดถึงสาระกันอีกทีหนึ่งบ้าง
อ่ะ
ครับ
นะคะกับซิงเกิลต่อไป
ผลงานกันบ้างดีกว่า
ครับผม
ค่ะพี่นัทจะได้
เป็นไงฮะ
น่าจะปล่อยให้ฟังเร็วๆนี้ครับ
ฟังกันเมื่อไหร่
ครับ
ค่ะ
ประมาณ ปลายกรกฎาคมครับผมเป็นเพลงมีเดียม
ครับ
อื
ครับ
ม
รอติดตามแล้วกันแล้วงานอื่นๆนอกจากเพลงครับมีอะไรบ้าง
อืม
ก็จะมีเดี๋ยววันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับมีคอนเสิร์ต
ครับ
AFC Restage นะครับเป็นการกลับมารวมตัวกันของพวกเรา
อืม
AFC ทุกคน
ค่ะ
ไปเจอกันได้กับทุกคนที่คิดถึงเรานะครับที่
นะคะ
ครับ
สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับผม
ตอนนี้ขายบัตรยังเอ่ย
ขายบัตรแล้วครับ www.we-booking.com ครับ
อ่า
และอย่างเพลงของพี่นัทเนี้ยค่ะดับไฟด้วยน้ำมัน
ครับ
ครับ
ดาวน์โหลดยังไงดีคะเผื่อใครกำลังประสบสถานการณ์นี้อยู่แล้วอยากให้แบบไปเถอะพออะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองไปฟังแล้วก็ตอกย้ำอารมณ์ตัวเองดูได้นะครับโหลดอย่างถูกกฎหมายได้ที่ www.truemusic.com เลยครับ
อ่าจัดไป
ครับผม
อัลบั้มเต็ม
อัลบั้มเต็มนะ
อัลบั้มเต็มก็ประมาณช่วงเดียวกับซิงเกิล2นะครับประมาณปลายกรกฎาครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณ กันยาครับมีอีกผลงานก็คือจะเป็นละครเวทีเรื่อง
อืม
Fame the Musical นะครับเป็นละครบรอดเวย์เอามาทำเป็นเวอร์ชัน
อืม
อ๋อ
ไทยครับผม
อืม
อ๋อหนังเรื่องเฟรมใช่ไหมฮะ
อื
ใช่ใช่ที่เห็นในหนังนั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันละครเวทีครับ
ม อืมนอกจากงานแล้วมีอะไรอีก
AF จะมี Nat ทิวพริ้งแคบบี้แล้วก็ Music ครับ แล้วก็ทางฝั่ง KPN จะมีน้องบี้โรสแอรี่ครับผม
ต้องรีบจองเพื่อจองซื้อบัตรนะคะ นัดกับนัดทิวนี่ก็เต็มแล้วนะ
เต็มแล้ว
ขนาดนั้น
นะฮะแฟนคลับล้นหลามมาก
เออนะคะอ่ะทีนี้ก่อนจะไป
ครับ
อยากให้พี่นัทฝากอะไรถึงแฟนๆที่ดูรายการเราอยู่แล้วก็แฟนคลับของพี่นัทเองนิดนึง
ก็ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนผลงานของ Nat นะครับมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามผลงานของ Nat เนี่ยเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ facebook.com/nat.sakdathorn นะครับ nat.sakdathorn Twitter ก็ Nat ศักดาทรตรงตัวเลยครับ แล้วก็แน่นอนครับ ขอเพลงกันเข้ามาเยอะนะครับ รายการ Coke Music จะได้เปิดให้บ่อยๆนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราพักกันสักครู่ดีกว่า
ได้ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาต่อครับกับรายการ Coke Music at Pop ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เดินหน้าซ่าให้สุด
นี่จะบังไอ้สีเมื่อกี้บัง พอย่อตัวปุ๊บหมดเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
วงสุดชิคที่มาพร้อมกับความสนุกสนาน ผสมผสานกับเพลงเพราะให้เข้ากันได้อย่างลงตัว วันนี้เขาจะมาทำให้คุณยิ้มไปกับเพลงน่ารักน่ารักกันตลอดทั้งเดือนกับ Jet Setter อยากเก็บเพลงรักสนุกสนานในสไตล์ของ Jet Setter ไว้ฟังกันเพลินๆก็ดาวน์โหลดเพลงของ Jet Setter กันเข้ามาได้
ระวังนะ ขอบคุณนะครับ อะไรอ๋อนี่บอกไว้ ขอบคุณทุกคนนะครับ ดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้ เช้าเลย
AF4 อ่ะ
ไม่ใช่ ที่
ทำไมเหรอเข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เจอทั้งวัน เจอทั้งวัน